มาแล้วนะครับกับรถรุ่นที่ลูกค้านะครับถามหากันเยอะที่สุดนะครับต้องบอกว่ารอคอยกันมาเนิ่นนานแสนนานมากไม่ได้เข้า NK เนี่ยราวๆ2ปีแล้ววันนี้นะครับเราจัดมาให้กันแล้วนะครับกับ Mercedes-Benz GLE 250 AMG นะครับกับตัวรถคันนี้ปี 2016 นะครับแล้วที่สำคัญเลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง 76,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับรถใหม่ป้ายแดงเนี่ย5ล้านกว่าบาทวันนี้ BENZ NK เราจัดมาให้ในงบประมาณเพียงแค่ 2,390,000 บาทนะครับกับ Mercedes-Benz GLE 250D คันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะครับมาพร้อมด้วยเครื่องยนต์เลยที่เป็นจุดเด่นคือเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 cc นะครับให้กำลังแรงม้าคันนี้นะครับอยู่ที่ 204 แรงม้านะครับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 17-18 กิโลลิตรนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ดูคลิปไลฟ์คันนี้อยู่นะครับไม่จำเป็นต้องดูให้จบเลยเพราะรถสวยงามแน่นอนนะครับรีบสแกน QR Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับแล้ว add Line เข้ามานะครับสอบถามพนักงานขายได้เลยคันนี้นะครับพร้อมจองพร้อมออกเดินทางกันแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับมาพร้อมด้วย part เลยชุดแต่ง AMG Sport Package รอบคันเลยนะครับไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้า LED Intelligent Light System นะครับหรือไฟหน้าอัจฉริยะนั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อลาย AMG นะครับให้ขนาดถึง 20 นิ้วเลยนะครับในส่วนของฟังก์ชันด้านข้างนะครับนี่มีกล้องแบบ 360 องศาด้วย ประตูมีแบบ Keyless Go Package นะครับหลังคาเป็นแบบ Panoramic Glass Roof นะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับและในส่วนของด้านข้างนะครับก็มีบันไดข้างแบบ Sliding Board นะครับเพิ่มความสวยงามแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานคือการขึ้นลงนะครับสะดวกสบายแน่นอนนะครับสำหรับการขึ้นลงนะครับการดีไซน์ไหมครับให้ความใหญ่ความสวยงามแล้วก็ความสปอร์ตนะครับที่ลงตัวมากๆเลยมาในส่วนของด้านท้ายนะครับดูไฟครับสวยงามมากเป็นไฟแบบ LED เลยนี่ครับโลโก้เลยรุ่นที่หายากที่สุดเลยคือ GLE 250D นะครับมาพร้อมด้วยระบบช่วงล่างนี่ครับเป็นแบบ 4MATIC นะครับหรือขับเคลื่อนแบบ4ล้อนั่นเองนะครับฝาท้ายตัวนี้เป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับเปิดปิดระบบไฟฟ้าเห็นไหมครับพอเป็น GLE 250D นะครับนี่คือจุดเด่นเลยห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับจะมีความลึกความกว้างกว่าที่เป็น GLE ตัว 500 นะครับใส่กระเป๋าเดินทาง 3 4 5 ใบได้แบบสบายๆเลยนะครับคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่ห้ามพลาดนะครับคันนี้สามารถสแกน QR Code ที่มุมขวาด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับหรือสนใจรถคันอื่นของทาง BENZ NK ของเรานะครับสามารถเข้าไปรับชมที่ Catalog Online ของเราที่ www.benzk.com นะครับเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ไมล์น้อยให้เลือกแบบจุใจกว่า 200 คันนะครับไปครับผมพาไปดูในห้องโดยสารต่อครับมาครับมาดูห้องโดยสารด้านหลังก่อนดูดิครับพอเป็น GLE อ่ะนั่งกัน 3 คนแบบหลวมๆนะครับนั่งแบบสบายๆเลย Headroom Legroom เหลือๆเลยนะครับนั่งสบายมากกว้างขวางมีม่านด้านข้าง ทางซ้ายด้านขวานะครับนี่แหละครับต้องบอกว่านี่คือรถ SUV สุดพรีเมียมจริงๆนะครับให้ต้องความสวยงามภายนอกนั่งด้านหลังก็สบายนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าต่อด้านหน้าก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันเลยไป มาในส่วนของด้านหน้านะครับต้องบอกว่า feeling ดีมากๆเพราะรถตัวนี้ค่อนข้างสูงนะครับทำให้ทัศนวิสัยในการมองเนี่ยของเราเนี่ยง่ายเลยนะครับมุมมองกว้างขวางนะครับสูงขับสบายแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวเบาะที่ชอบเลยคือตัวนี้ครับเบาะลองสังเกตนะครับตัว GLE พอเป็น AMG ตัวปีกเบาะนี่ครับจะห่อหุ้มผู้ขับขี่และคนนั่งทำให้ feeling เวลาเราขับเนี่ยกระชับมากครับเบาะเห็นไหมครับไม่เคลื่อนเลยแล้วก็เบาะคู่หน้าเนี่ยจะเป็นเบาะ Memory Package ด้วยนะครับบันทึกตำแหน่งของผู้ขับขี่นะครับและคนนั่งเนี่ยได้3คนนั่งนะครับเครื่องเสียงคันนี้มาแล้วครับกลับมากับเครื่องเสียงที่เป็นแบบ Harman Kardon นะครับสำหรับตัวเครื่องเสียง Harman นะครับต้องบอกว่าเครื่องเสียงเนี่ยให้ความทุ้มนุ่มนวลนะครับไพเราะแน่นอนนะครับในส่วนของหน้าจอตัวนี้เป็นแบบ MB Audio นะครับเชื่อมต่อ USB ได้ใส่ CD ได้และก็ยังสามารถรองรับระบบ Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับระบบแอร์ต่างๆนะครับเป็นแบบ Dual Zone แยกอุณหภูมินี่ครับอันนี้คือเป็นจุดเด่นของ GLE เลยนะครับที่เป็นรถ SUV สุดพรีเมียมนะครับเหมาะมากนะครับสำหรับ GLE ที่เป็นตัวพรีเมียมแบบนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นฟังก์ชันที่ชอบมากนะครับเวลาเราเดินทางเนี่ยเช้ามาเราตื่นไปทำงาน เราต้องซื้อกาแฟเอากาแฟวางช่องเล็กนี่ครับแล้วเราปรับให้เป็นสีแดงนี่ครับเป็นตัวรักษาอุณหภูมิความร้อนนะครับหรือคุณลูกค้าซื้อน้ำเย็นๆมาเราก็ปรับเป็นสีฟ้านี่ครับช่องใหญ่เราก็จะวางในเรื่องของการเก็บอุณหภูมิเนี่ยครับจะมีความเย็นออกมานี่ครับรักษาความเย็นของแก้วน้ำนะครับได้ถึง 2 แก้วเลยนะครับผมนะและสำหรับคันนี้นะครับอย่างฉันบอกแล้วคือเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดนะครับตัวรถคันนี้นะครับมีโหมดให้คุณลูกค้านะครับได้เลือกใช้งานหลักๆ คือ 4 โหมดนะครับนี่โหมดแรกผมหมุนมาคือเป็นโหมดแบบออฟโรดนะครับบุกป่าลุยเขาใช้โหมดนี้เลยขับขี่สบายแน่นอน อันนี้เป็นโหมดแบบ slippery นะครับพื้นผิวถนนที่ลื่น หรือโหมดประหยัดขับในเมืองก็ comfort นะครับหรือวิ่งออกนอกเมืองเราเป็นแบบสปอร์ตเลยนะครับอัตราการเร่งของตัวรถเนี่ยก็จะดีมากขึ้นนะครับและส่วนของหลังคาก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าได้เลยนะครับเอาเป็นว่าในรุ่นนี้การันตีเลยนะครับว่าไม่ได้หากันง่ายๆ ลูกค้าท่านใดนะครับที่ไม่อยากพลาดโอกาสนะครับได้ครอบครองรถ SUV สุดพรีเมียมคันนี้นะครับ Mercedes-Benz GLE 250D AMG นะครับปี 16 นะครับเลขไมล์คันนี้วิ่งเพียง 76,202 กิโลนะครับเท่ากับว่าจำนวนปีที่เราใช้งานมารถคันนี้ไม่ช้ำเลยตกเฉลี่ยแล้วปีละหมื่นโลเท่านั้นเองนะครับรถใหม่ป้ายแดงเนี่ย5ล้านกว่าบาท วันนี้นะครับ BENZ NK ของเรานะครับจัดคันนี้นะครับในงบประมาณ C Class ให้เลยนะครับกับงบประมาณนะครับเพียงแค่ 2,390,000 บาทนะครับคุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของรถ Mercedes-Benz คันนี้แน่นอนนะครับใครไม่อยากพลาดรถสวยๆคันนี้นะครับต้องรีบกันเข้ามาเลยนะครับของดี rare item คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดต้อง Mercedes-Benz GLE 250 AMG คันนี้นะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับไม่อยากพลาดรถสวยๆ คันนี้นะครับต้องรีบๆกันนะครับ มาที่ BENZ NK ที่เดียวจบครบทุกความต้องการวันนี้ สวัสดีครับ